อัสสลามุอะลัยกุมค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้นะคะคุณครูมานอกสถานที่นะคะบ้านคุณครูนะคะนอกจากว่าจะมีจัมโบ้นะคะมีส้มโอบ้านคุณครูก็มีท้องนาอันทุ่งสวยนะคะบรรยากาศดีมีวัวมีควายมีโอ้ยมีอะไรหลากหลายให้นักเรียนดูนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนอกสถานที่นะคะ คุณครูพูดไปสองคำเมื่อกี้ อะไรนะจัมโบ้กับอะไรนะส้มโออ่ามีคำว่าโอกับโบนะคะโบนะคะก็คือเป็นสระอะไรคะให้นักเรียนคิดไว้นะคะแล้วก็คุณครูจะมาอ่านบทร้องเล่นให้นักเรียนโยโยโยสระโอโยโยเจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่นะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องสระโอก่อนอื่นเลยเราจะมาฝึกอ่านก่อนนี่ค่ะคำนี้อ่านว่ายังไง ลอโอโล อ่านว่าโลอ่านตามคุณครูค่ะโล นะคะอ่ะคำต่อไป โมโอโม โมโอโมโม อ่านว่าโม ต่อไปค่ะ หอโอโห หอโอโหอ่านว่าโห ต่อไปค่ะโบโอโบ โบโอโบอ่านว่าโบ ต่อไปค่ะโนโอโน โนโอโนอ่านว่าโน ต่อไปค่ะตอโอโต ตอโอโตอ่านว่าโต ต่อไปค่ะคำสองพยางค์มโอโมหอโอโห โมโหในขณะนี้คุณครูกำลังโมโหวัวนะคะเดินไปเดินมาข้ามคุณครูอยู่ค่ะคำนี้อ่านว่าโมโห ต่อไปคำนี้ตออัวตัวตอโอโตตัวโตอีกครั้งค่ะตออัวตัวตอโอโตตัวโต อ่าต่อไปคำนี้หนึ่งพยางค์มากอโอโก ต่อไปค่ะลอโอโลลอเอเลโลเลต่อไปเราจะมาอ่านนะคะแบบไม่ต้องสะกดคำอ่ะคำนี้อ่านว่าโล โห โต โน โบ โลเล โลเล โก ตัวโต โมโห โม นั่น ให้นักเรียนฝึกฝนนะคะฝึกฝนอ่านหลายๆครั้งอ่ะเรามาอ่านอีกครั้งกันดีกว่านะคะคำนี้อ่านว่าโม โล โบ โห โก อันเนี้ยโมโห ตัวโต โลเล โน โตนั่นเป็นคำที่มีสระ สีแดงๆสระโอลองเขียนบนอากาศค่ะวงกลมหัวก่อนขึ้นไปนะคะสระโอนะคะให้นักเรียนฝึกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นเรื่องกันค่ะไปดูกันค่ะต่อไปนะคะเราจะมาอ่านเรื่องสระโอกันนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าห้าสิบนะคะหนังสือคุณครูอาจจะเก่าหน่อยนะคะคุณครูอาจจะเขียนกับสีอื่นนะคะเพราะว่าหนังสือตัวหนังสือตกหล่นอ่ะทีนี้พร้อมนะคะอ่านตามคุณครูชาลี ฟารีดาอาโก รอโอโร โรตี ฟารีดาทำโรตีอีกครั้งค่ะ รอโอโรโรตีฟารีดาทำโรตี ตอโอโตตาโต ชาลีทำตาโตดูโรตี กอโอโก อาโก อาโกดูฟารีดาทำโรตีอีกครั้งค่ะกอโอโก อาโก อาโก ดูฟารีดาทำโรตี หอโอโห โมโห อาโก โมโหชาลี ชาลีมาปะทะอาโกอีกครั้งค่ะหอโอโห โมโห อาโกโมโหชาลี ชาลีมาปะทะอาโก ลอโอโลกิโล ชาลีมีโรตีสองกิโลลอโอโลกิโลชาลีมีโรตีสองกิโล จบนะคะเรื่องอ่านเรื่องสระโอให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะต่อไปวันนี้เราจะมาเรียนแบบทีเดียวนะคะต่อไปก็จะเป็นการเขียนตามคำบอกค่ะฝึกอ่านให้คล่องก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนตามคำบอกค่ะ